ส่วนประเด็นนะครับที่กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์หรือว่ากลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยออกมานะครับรายงานยอดขายรถยนต์นะครับในเดือนตุลาคมว่ามีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็จับประเด็นหยิบประเด็นว่าเอ๊ะตกลงแล้วนะครับไปดูยอดขาย บี อี วี หรือว่า อี วี เนี่ยครับคนไทยหายเห่อ อี วี กันแล้วเหรอ นะครับยอดขาย อี วี ในเดือนตุลาคมที่ตกต่ำลงขนาดนี้นะครับแล้วก็ปตท.ตัดสินใจพับแผนการผลิต อี วี เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับอ่ะ ก็คือเมื่อวันก่อนคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์ที่ปรึกษาประธานกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์และโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมาแถลงข่าวนะครับยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดบอกว่าหลังจากสถานการณ์ด้านการตลาดรถยนต์ทั้งในประเทศต่างประเทศชะลอตัวลงเนี่ยก็เลยทำให้กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยตัดสินใจปรับลดเป้าหมายนะครับการผลิตรถยนต์ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลงเป็นครั้งที่สองนะครับเอาเพจมาดูครับ จริงๆแล้วตัวเลขเป้าหมายในการผลิตปีนี้เนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนคันแล้วก็มีการปรับลงไปแล้ว สองแสน คันนะครับแล้วปรากฏว่านะครับ เมื่อนะครับ สองสาม วันที่ผ่านมาก็มีการปรับตัวลดลงอีก สองแสน คันก็คือจากเดิมนะครับอันนี้เบ็ดเสร็จแล้วณเวลานี้นะครับก็ การผลิตรถยนต์ในบ้านเราเนี่ยจะเหลืออยู่เพียงนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น คันสำหรับปีนี้เท่านั้นนะครับส่วนยอดขายในเดือนตุลาคมนะครับก็ลดลงนะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด คันนะลดลงถึง สามสิบหกจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับเดือนกันยายนเอาเพจมาดูเลยครับอันถือว่าเป็นการเป็นการขายในรอบต่ำสุดรอบห้าสิบสี่เดือนนะครับห้าสิบสี่เดือนนับตั้งแต่ประเทศไทยเริ่มล็อกดาวน์ประเทศอันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดโควิดนะครับส่วนยอดขายรถไฟฟ้าโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่ม บี อี วี หรือรถไฟฟ้าที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้ายแดงในเดือนตุลาคมนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับบนหน้าจอเนี่ยครับบอกว่า บี วี นะครับเดือนตุลาคมก็ลดลงนะครับลดลงถึง สี่สิบเก้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับลดลงถึง สี่สิบเก้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้นะก็จะต้องดูกันว่าเบ็ดเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยครับรวมๆแล้วเนี่ยณเวลานี้เนี่ยครับคนไทยเลิกเห่อ นะครับรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี แล้วหรืออย่างไรแบบไหนนะครับทีนี้บอกว่านอกเหนือ อี วี แล้วเนี่ยครับ ถ้ามาดูเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งระบบเนี่ยนะปัจจุบันนี้เนี่ยมีผู้ประกอบการนะครับมีผู้ประกอบนะมีผู้ประกอบรถยนต์หรือโรงงานประกอบรถยนต์เนี่ยยี่สิบสามรายประกอบจักรยานยนต์ในแปดรายผู้ผลิตชิ้นส่วนใน tier หนึ่งนะครับ เอาเพจมาดูเลยแล้วกันนะครับผู้ผลิตชิ้นส่วนใน tier หนึ่ง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้ารายโดยประมาณ tier สองลงมาเนี่ยอยู่ หนึ่งพันสองร้อย รายในจำนวนนี้มีแรงงานที่เกี่ยวข้องอยู่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน คนนะครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน คนเนี่ยถ้าคูณด้วยสามคือแต่ละคนมีคนในครอบครัวอีกสองคนคูณด้วยสามก็เท่ากับ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นห้าพัน คนดังนั้นการที่อุตสาหกรรมยานยนต์นะครับมีการปรับลดตัวเลขการผลิตรถยนต์ลงในปีนี้เนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรแบบไหนต่อซัพพลายเออร์แล้วก็ต่อบรรดาแรงงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ตรงนี้เนี่ยต้องหาคำตอบกันนะครับรัฐบาลจะเอายังไงดีครับ อ่ะนะครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของข่าวเศรษฐกิจนะครับในช่วงท็อปข่าวเที่ยงที่นำเสนอกันวันนี้ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ